สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชาแนลอนิคเคนะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบพี่ลอมเช่นเคยนะวันนี้นะครับพี่ลอมเนี่ยก็ตื่นเช้ามาแล้วก็กะว่าจะลงไปฟิตเนสนิดหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฟิตเนสเปิดแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวพี่ลอมเองเนี่ยก็เหมือนเป็นคนที่มีงานค่อนข้างเยอะนะครับทั้งงานประจํางานเสริมเนี่ยเวลาที่จะออกกําลังกายนะก็มีน้อยมากๆเลย แล้วเวลาที่เราจะมานั่งเตรียมอาหารเช้าบางทีอาจจะไม่ทันนะครับพี่รอก็จะมีอาหารเสริมตัวหนึ่งที่รู้สึกว่ากินแล้วมันช่วยในเรื่องของแบบให้พี่รอมีแรงอรอกกากายมากขึ้นและที่สําคัญนะครับมันยังช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อของเราด้วยนะครับเพราะว่ามีโปรโตีนที่ค่อนข้างสูงนะครับก็เดี๋ยวเราไปติดตามมาดูนะครับว่าโปรตีนันนั้นเป็นอะไรนะครับผมแลวก่อนที่จะไปเริ่มกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เพื่อเป็นกำลังใจที่รอด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคร ตัวนี้ดียังไงนะครับบอกเลยว่าตัวนี้ครับสารอาหารครบมากๆเลยนะครับตื่นเช้ามาชงกาแฟ1นซองนะครับจะได้โปรโตีนเท่ากับอกไก่1ชิ้นนะครับแล้วก็เทยบเท่าไข่ต้มหนึ่งฟองด้วยนะครับที่สําคัญตัวนี้คนที่ทานเจทานวีแกนทานมังสวิรัตสามารถทานได้ช่วงนี้คนเริ่มทานเจกันใช่ไหมสิ่งที่คนทานเจขาดน,นะครับส่วนมากส่วนใหญ่จะเป็นโปรโตีนนะครับผมตัวพี่ลอมเองก็กเคยทานเจเนาะแล้วรู้สึกว่าเวลาทานเจเนี่ยเวลาเป็นออกกำลังกายอ่ะจะไม่ค่อยมีแรง พี่หลอมก็เลยเสริมตัวนี้ไปตอนเช้านะครับบอกเลยว่ามีแรงเรื่องของการเล่นฟิตเนสได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าพลังงานเขามีให้70แคลอรี่นะครับแต่ว่าโปรโตีนเนี่ยแน่นเลยนะครับทุกคนนะ่ะน่าจะทราบดีนะครับเวลาคนที่เราออกกําลังกายหนักๆน,นะครับกล้ามเนื้อจะมีการฉีกขาดน,นะครับเราเสริมโปรโตนีนไปเพื่อซ่อมแซมกล้ามเนื้อนะครับทำให้กล้ามเนื้อของเราชัดเจนมากขึ้นและใหญ่มากขึ้นนะครับผมพี่หลอบแนะนําเลย เรามาดูที่ส่วนผสมหลักกันดีกว่าครับว่าทําไมคอมบิตคอฟฟี่เนี่ยถึงมีโปรโตีนสูงนะครับผมเรามาดูที่อินกรีเดียนกันดีกว่าครับว่าในกล่องนเนี่ยคอมบิตคอฟฟี่เนี่ยมีอินกรีเดียนอะไรบ้างนะครับก็อย่างแรกเลยที่ พูดถึงก็คือกาแฟอาราบิก้านะครับกาแฟอาราบิก้าดียังไงนะครับก็ช่วยเรื่องของความสดชื่นความกระปี้กระเป๋านะครับทำให้เราเนี่ยมีแรงในการทํางานนะครับมีหรือว่ามีแรงการออกกำลังกายนะครับซึ่งที่เรามาชอบกาแฟอาราบิก้ามากๆนะครับผมแล้วส่วนถัดไปนะครับก็คือโปรตีนจากถั่วลันเตาสีทองนะครับซึ่งเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าเขามีคาร์โบไฮเดรตนะครับมีเส้นใยอาหารนะครับมีวิตามินเอนะครับ C แมกนีสฟอสฟอรัสนะครับแล้วก็ธาตุเหล็กด้วยนะครับเป็นต้นนะครับแคนนี้ก็แน่นไปแล้วนะครับแน่นจุกๆกันไปเลยนะครับก็ตัวถัดไปนะครับเป็นสารสกัดจากถั่วขาวนะครับสารสกัดจากถั่วขาวดียังไงนะครับที่ช่วยในเรื่องของการบล็อกเอนไซม์นะครับทำให้ตัวแป้งของเราเนี่ยที่ทานเข้าไปไม่สามารถเปลี่ยนเป็นน้ําตาลได้นะครับน้ำตาลที่ดูดซึมเข้าร่างกายของเราเนี่ยก็จะน้อยลงและมันมีส่วนสําคัญในเรื่องของการลดน้ําหนักด้วยนะครับสำหรับสารสกัดจากถั่วขาวบอกเลยว่าใครที่คุมน้ําหนักอยู่ แนะนำให้ซื้อตัวนี้ไปลองบอกเลยหอมแน่นอนนะฮะตัวถัดไปนะครับสารสกัดจากกระบองเพชรน,นะครับสารสกัดจากกระบองเพชรเนี่ยดียังไงนะครับมันช่วยในเรื่องของการลดความอยากอาหารนะครับแล้วมันลดได้ยังไงลนะ่ะเพราะว่ามันมีตัวใยอาหารนะครับที่เวลาเราทานเข้าไปนะครับมันจะทําให้เราเนี่ย รู้สึกหิวน้อยลงนะครับผมแล้วก็ที่สําคัญนะครับสารสก,กัดจากกระบองเพชรเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการดึงไขมันสะสมในร่างกายนําออกมาใช้เป็นพลังงานด้วยนะครับผมสำหรับคนที่มีเบรลี่แฟทเนี่ยน่าจะตอบโจทย์อยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วตัวถัดไปนะครับในวงการฟิตเนสเนี่ยคือบอกเลยว่าดังมากๆนะครับก็คือ l อลคูตาเมนนะครับเอลคูตามมนมีส่วนช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะับเพราะว่าเอลคูตามมนเนี่ยที่มันจะช่วยในเรื่องของการ ฟื้นฟูนะครับซ่อมแซมนะครับทำให้คนที่ออกกำลังกายหนักๆเนี่ยมีแรงที่จะกลับไปออกกาลังกายใหม่นะครับให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะฮะและก็ยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่สําคัญนะครับที่ช่วยในเรื่องของการตอบต้านโรคหวัดหรือว่าไวรัสต่างๆด้วยนะครับดีมากๆเลยและยังช่วยเพิ่มระดับโกรทฮอร์โมนในร่างกายให้มากขึ้นด้วยนะฮะสา,สกการสกัดทั้งหมดเนี่ยรวมๆแล้วก็ประมาณ5ตัวนะครับซึ่งบอกเลยว่าตอบโจทย์และแบบ ừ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 , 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 แน่นแน่นในหนึ่งซอง ก็1นึ่งกล่องนะครับประกอบด้วย7ดซองเดี๋ยววันนี้พี่เราจะมาชงให้ทุกคนดูแล้วก็ชิมไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่ารสชาติจะประมาณไหนนะครับผมนี่นะครับเราก็เตรียมน้ำร้อนไว้8 0ดสถึงหนึ้มลนะครับนี่เขาเมดคอฟฟี่แพ็กเกจเป็นอย่างนี้อืมกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะลองชิมไปพร้อมๆกันนะฮะกลิ่นกาแฟแบบหอมมากแล้วก็รสชาติไม่หวานนะครับก็คือหวานพอดีพอดีนะครับสำหรับคนที่แบบ เป็นคนไม่ค่อยเขาชอบกินหวานน่าจะชอบนะครับผมพี่รอมแบบเป็นคนไม่ค่อยกินหวานเลย,เลยนะรสชาตปาิประมาณนี้กำลังโอเคเลยดูแบบเฮลตี้มากๆเลยนะครับก็ซองนี้นะครับแค่70แคลเองนะครับแล้วก็มีโปรตีนท่ากับอกไก่1ชิ้นนะครับแล้วก็เหมือนไข่ต้มหนึ่งฟองอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ที่สําคัญนะครับคนกินเจกินมังแล้วก็วีแกนแนะนาเลยครับตัวนี้สามารถทานได้ในช่วงนี้ช่วงทันเจแนะนําให้ไปลองหาซื้อมาดูนะมันช่วยในเรื่องของการ เติมโปรตีนที่ขาดในระหว่างวันได้นะฮะสำหรับคนที่สนใจนะครับพี่รามจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะแล้วก็ลองไปติดต่อกันดูแล้วกันพี่รอมรู้สึกว่ากินกาแฟที่แบบทําให้เราสุขภาพดีมันหล่อจากภายในสู่ภายนอกนะครับก็พี่รามแนะนาเลยนะตัวนี้คอมม Coffee ดีมากๆเลยรู้สึกว่าแบบเรากินไปแล้วเราสึกกิปีกป้กระเป๋ามากขึ้นแล้วก็มีแรงที่จะเริ่มต้นวันดีๆได้นะครับสำหรับวันนี้พี่รามต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดซับสไครป์กดแชร์กดสังเกตเพื่อเป็นหลังใจพี่รามด้วยฝากเขา bye, -bye.